It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ชาวราศีเมษทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีเมษประจำ April สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรที่น่ากรุบกริบไหมในเดือนนี้นะคะ แน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสอง section ด้วยกัน ใน section แรกจะเป็นในส่วนของคนโสด และ section ที่สองจะเป็นส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ But before we get started ค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ So if you are ready นะคะ we will get started from the first one ก็คือ single person คนโสดนะคะ ในเดือนนี้เมษากรุบกริบจะได้สละโสดหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นจากพลังงานแรกที่คุณได้รับเลยก็คือ Ace of Cups นะคะ Ace of Cups เนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มจะรู้สึกกรุบกริบนิดหน่อย คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น หล่อขึ้น ดูดีขึ้น หรือพร้อมสำหรับความรักและรู้สึกว่าอยากมีแฟนจังเลย ถ้ามีใครสักคนที่เข้ามาก็คงจะดี เหมือนในตอนนี้คุณกำลังรอคนที่ใช่ที่เข้ามาในชีวิต มีการแบบโพสต์ Instagram ที่ถี่ขึ้นนะคะ หรือว่ามีการทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึก fresh รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะ หลักๆแล้วเนี่ยเหมือนคุณนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยต้องการที่จะได้มีความสัมพันธ์สักทีหนึ่ง อยากมีฟงมีแฟนแล้ว อยากมีแฟนแล้วค่ะ นะคะ และรู้ไว้เลยว่าคุณเนี่ยแอบเนื้อหอมนะ คือมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดเผยตัวตนค่ะ ซึ่งควีนมองว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะมีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตเป็นอันดับแรกนะคะ The Judgment นะ คุณรู้สึกว่าจะมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต เขาอาจจะเป็นคนคุยเก่าของคุณ แฟนเก่าคุณ เพื่อนเก่าคุณ ใครก็ตามที่เคยอยู่ในวงโคจรชีวิตของคุณแล้ว อาจจะไม่ได้รับการติดต่อมานานมาก หรือว่าอาจจะแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา หรือคุณอาจจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาที่มาส่องคุณบนโลกโซเชียลมีเดียค่ะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเขาไม่ใช่คนเก่าเนี่ยอันนี้จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณนะคะที่เข้ามาในชีวิตนะ จ้ะคู่เวรคู่กรรม ก็คือเป็นคนที่มีกรรมร่วมกันมานั่นเองนะก็จะได้เจอคนประมาณนี้เข้ามาในชีวิตของคุณซึ่งหากว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะสานต่อก็ it's up to you ก็คือเป็นเรื่องของคุณแหละแต่ก็ต้องมาเช็คกันอีกรอบหนึ่งว่าคนเนี้ยเขาเป็นคู่เวรคู่กรรมจริงไหมหรือว่าเขาเป็นแค่คนในอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะซึ่งเรื่องราวของแต่ละคนก็จะต่างกันค่ะแน่นอนว่าการที่คนคนนี้แอบชอบแอบมองคุณหรือว่าการเข้ามาของคนคนนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะอย่างน้อยคุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าทำให้คุณเนี่ยค่ะ grow up มากยิ่งขึ้นเป็น better person คือเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะคือไม่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะน่าเจ็บปวดแค่ไหนมาก่อนหรืออ่ะอีกนัยยะหนึ่ง ต้องพูดเดี๋ยวลืมเดี๋ยวค่อยวนกลับไปพูดนั้นใหม่จะพูดนี้ก่อนเดี๋ยวลืมคนคนนี้ค่ะ ที่เข้ามาในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไป trigger บางอย่างในตัวคุณ trigger ความกลัว trigger ประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักหรือว่า ไปจุดประกายอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นบาดแผลของคุณเออเหมือนคนนี้จะไป trigger ตรงนั้นของคุณอะซึ่งการที่คุณจะเยียวยามันหรือไม่นั้น up to you up to you คือแล้วแต่คุณเลยคุณจะเยียวยาก็ได้หรือจะไม่เยียวยาก็ได้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีควีนแอบแนะนำส่วนตัวว่าควรจะต้องเยียวยามันค่ะเพราะถ้าหากว่าคุณยังปล่อยให้ตัวเองกลัวในเรื่องของความรักต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลดีในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่นะมันจะทำให้คุณไม่ได้สัมผัสกับความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่กำลังจะพูดอ่ะที่นี่วนกลับไปที่ควีนบอกว่า คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเข้ามาแล้วมันจะทำให้คุณอาจจะอยากเปลี่ยนตัวเองหรือว่าอาจจะกลับไปเยียวยาบาดแผล feeling ประมาณนี้ก็เป็นได้ค่ะโดยภาพรวมในความสัมพันธ์ของคุณนะคะและบุคคล unknown ใครก็ไม่รู้ที่จะเข้ามาเช่นอาจจะเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมเนี่ยในเดือนนี้ในเรื่องของความรักของคุณนะคะคือคุณจะมีโอกาสได้พูดคุยมันจะเป็นการพูดคุย have conversation อย่างครุ่นคิดเป็นการคุยอย่างใช้ตรรกะใช้เหตุผลที่นำหน้าอารมณ์กล่าวคือคุณจะไม่ได้ให้ตัวเองอะค่ะ ไป enjoy ไปกับความสัมพันธ์นั้นมากนักสำหรับบางคนนะหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปเพลิดเพลินกับคำหวานเหล่านั้นมากนะเหมือนคุณจะใช้แบบ เหตุผลนำมาก่อนเลยเพราะกลัวกลัวว่ามันจะไปกระทบกับบาดแผลของคุณเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีบาดแผลที่บอบช้ำมามากในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะควีนเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะคะถ้าถ้าเกิดว่าคุณผ่านมันไปได้เนี่ยคุณก็จะได้สัมผัสกับอะไรดีๆในเรื่องของความรักบ้างอะไรเงี้ยและ you deserve love อะนะคุณคู่ควรกับความรักนะคะ เอาละค่ะทีนี้ก่อนจากกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ความรักดีกว่าว่าในเดือนนี้เนี่ยเขามีคำแนะนำอะไรให้คุณบ้างนะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะพูดก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าระมัดระวังเวลาที่จะมี conversation กับใครเนาะใช้สติคิดดีๆ อย่าให้อารมณ์นำเหตุผลนะคะนะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาเหตุเอาผลคุณแบบคุยอย่างไม่อคติอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณเข้าใจคู่สนทนา แล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ relationship ใด ๆ ก็ตามก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ และราศีเมษแอบฝากนิยายนิดนึงนะคะ เดือนนี้ launch นะคะ จะตีพิมพ์แล้วนะ แอบขายของนะคะ สามารถไปอ่านได้ในเว็บไซต์เด็กดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีรูปเล่มนะคะ ที่จะคอยอัปเดตไปทางฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งในตัวของหน้าที่ควีนลงนิยายอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เป็นนิยายแนวรักแฟนตาซีค่ะ so uh, the first one นะคะก็คือ very soon นะคะ Clear decide what you want so that it comes to you now นะคะ เคลียร์กับตัวเองสักหน่อยเนาะต้องแบบมีความคิดหรือว่าต้องชัดเจนกับตัวเองค่ะใบนี้ยังหมายถึงความชัดเจนกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองต้องการอะไรต้องการความสัมพันธ์แบบไหนต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต อยากมีความสัมพันธ์ยังไง เมื่อไรก็ตามที่คุณชัดเจนกับตัวเอง คุณเลือกได้แล้วว่าคุณจะไปในทิศทางไหน คุณต้องการคนแบบไหนค่ะ เมื่อนั้นเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าคุณจะมีการกล้าตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คืออะไรดีๆ ที่ไพ่เขาอยากจะบอกเขาจะอยากจะแนะนำและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ มันจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเดือนนี้แหละ อาจจะเร็วกว่าที่คุณคาดหวังไว้ด้วยนะคะ Love your shadow ค่ะ Accept and work with the faults in yourself so you can learn to accept others as they are. เหมือนกับควีนพูดเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อกี้นี้เลยแล้วไพ่ก็ขึ้นมานะ รักเงาของคุณค่ะ ยอมรับและ work in yourself ยอมรับและจัดการกับตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้จากการยอมรับผู้อื่นในแบบที่เขาเป็น เมื่อไรก็ตามที่คุณยอมรับว่าคุณเองก็มีด้านที่เป็นเงา ด้านเสีย ด้าน dark ของคุณ คุณรับมันได้ และคุณกระตือรือร้นที่จะ solve มันที่จะแบบทำให้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยคุณจะเรียนรู้จากการยอมรับคนอื่น และไม่พยายามเปลี่ยนคนอื่น ยอมรับในการที่เขาเป็นเขาว่า เออเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ เราคงเปลี่ยนเขาไม่ได้ เราต้องมาปรับที่ตัวเอง มันเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะเป็นโจทย์ที่คุณต้องทำเพื่อที่คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรัก หรือการเข้ามาของบุคคลคนนี้ค่ะ ที่เขาจะเข้ามาหาคุณในเดือนเมษายนเนี่ย อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณได้กลับมามองด้าน dark side ของตัวเอง ด้านเงาของตัวเอง แล้วยอมรับตัวเองอย่างเต็มร้อย และปรับปรุงมัน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ และควีนก็สนับสนุนว่าถ้าคุณจะปรับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีข้อเสียอะไร คุณต้องการปรับปรุงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เออ มันจะเหมือนแบบการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้จากด้านมืด อ่า และยอมรับในการเป็นตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยอมรับว่าอีกฝ่ายก็เป็นแบบนั้นในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทีนี้ก่อนจากกันค่ะ เรามาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ ในเดือนนี้งดทานไอศกรีมเจลาโต้นะไม่เสริมดวงจ้า แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาประกันส่วนตัวอยากให้โค้ชประกันส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาและแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ ก็คือ Queen of Wands นะคะ สวยๆเลิศๆเชิดๆคือคุณนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาบ่อยเกินไป จนมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของฉัน รู้สึกว่าพยายามมากเกินไป และในตอนนี้คุณเลยเลือกที่จะ take your power back คือการเอาพลังของคุณเนี่ยกลับคืนมา อำนาจที่คุณมีอยู่ในตัว คุณเอากลับคืนมานะคะ กล่าวคือคุณไม่ต้องการที่จะรู้สึกว่าฉันเป็นฝ่ายตามอยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่ต้องการรู้สึกลดคุณค่าในตัวเอง คุณรู้สึกว่าการที่คุณนะคะวิ่งตามเขามากเกินไปอ่ะ มันเหมือนมันบั่นทอนสุขภาพจิตของคุณ แล้วมันก็ทำให้คุณนอย ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญคุณเวลาที่เขาอะค่ะ ไม่ได้มี action ใดๆกลับคืนมา ดังนั้นเนี่ยในตอนนี้พลังงานที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้คืออยู่เฉยๆแล้วรอให้อีกฝ่ายเข้าหา คุณกำลังดึงพลังของตัวเองกลับคืนมา ดึงอำนาจมาอยู่ในมือของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่จะไม่พยายามตามเขามากเกินไปนะคะ ณ ตอนนี้ที่ควีนเห็นก็คือคุณแอบมอง แอบส่องเขา แอบดูเขา แต่คุณเลือกที่จะไม่เข้าหาเขา หรือว่าเข้าหาเขาน้อยลง คือเลือกที่จะไม่ทำเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าสูญเสียคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกแย่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในตอนนี้คุณเลือกที่จะอยู่เฉยๆ แล้วก็รอดูว่าคนของคุณเนี่ยเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป แน่นอนว่าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณส่องเขาเก่งมาก ดูเขาเก่งมาก แล้วก็แบบดูแบบอุ้ยเขาโพสต์สตอรี่ ไอ จี แต่เขาไม่ตอบไลน์ฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออดูซิแบบมันอะไรยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือพลังงานที่คุณเป็นอยู่นะคะแล้วคุณก็เลือกที่จะแบบดูดูเขาไปก่อนแต่ดูแล้วอ่ะ ยังไม่ได้อคติแต่ดูแล้วพิจารณาดูว่าไอเนี่ยมันจะทำยังไงกับคุณต่อคุณกำลังดูเขาและส่องเขาถัดมานะคะเรามาดูพลังงานของคนฝั่งคุณดีกว่าว่าคนฝั่งคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่คุณเลิศเลิศสวยๆเชิดๆและทำเป็นไม่สนใจคนของคุณนะคะหรือว่าคุณไปแบบมีชีวิตในแบบของคุณโดยที่ เลือกที่จะสนใจเขาให้น้อยลงเนี่ยนะ ได้ The Fool ค่ะเขาเป็นคนที่รักอิสระแล้วก็ชอบทำตามใจตัวเองรู้สึกว่าถ้าอยากจะทักเดี๋ยวทักถ้าอยากคุยเดี๋ยวคุยเองก็เลยดูแบบชิลๆแต่ภายใต้ความชิลๆนั้นเนี่ยควีนมองว่าตัวเขาเองอะค่ะก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะหมายถึงเขาเองก็ชอบคุณก็สนใจคุณแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าตัวเขาอะค่ะอาจจะเป็นคนขี้อายหรือคุยไม่เก่งสำหรับบางคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนควีนรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยต้องการการไปแบบช้าๆในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ต้องการที่จะ getting to know each other ไปเรื่อยๆแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ค้นพบว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดในยามที่คุณไม่ได้วิ่งตามเขานะเฮ้ยพอคุณนิ่งพอคุณรู้สึกว่า คุณ take your power back กลับมาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจมากกว่าเดิม มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีชีวิตเป็นของตัวเองและมันก็ทำให้เขามองว่าเออผู้หญิงคนนี้แม่งเจ๋งว่ะมีชีวิตของตัวเองอัดคลิป YouTube บ้างโพสอะไรดีๆบ้างอะไรเงี้ยผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์จังเลยอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ friendly ดูดีแล้วก็เป็นคนที่ love yourself มากๆด้วยแล้วเขาก็ appreciate ในสิ่งตรงนั้นและนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้เขา รู้สึกสนใจคุณมากกว่าเดิมค่ะ และในนาทีที่คุณสนใจเขาน้อยลงคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างและ ฉันอาจจะต้องไปมีชีวิตของฉันบ้าง ในแง่ของความเป็นจริงก็คือตัวเขาอะค่ะออกแนวอยากไปแบบช้าๆในเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะชิลๆแบบ สนุกสนานไปเรื่อยๆคืออยากคุยเดี๋ยวคุยอยากทักเดี๋ยวทักไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ถ้าอย่างตรงไปตรงมาก็คือเหมือนเขาอะรู้สึกดีกับคุณชอบคุณแต่แค่อยากจะชิลๆในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อยากที่จะให้มันไปแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากเพราะถ้ารีบร้อนมากเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังรีบร้อนเกิดนกขึ้นมาเดี๋ยวไม่ดีในมุมของเขานะดังนั้นเรื่องราวของคุณและเขามันจะเปรียบเหมือนว่าราชินี เป๊ะเวอร์ราชินี สดใส ราชินีที่เป็นตัวของตัวเองกับนายชิวๆ ถ้าจะเป็น feeling ประมาณนี้เขาก็จะดูแบบเริงร่าล่าเริงไปเรื่อยๆก่อน ออกผจญภัยสนุกสนาน แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณหยุดวิ่งตามเขาปุ๊บ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออฉันต้องหันกลับมาโฟกัสที่เธอบ้างแหละ เป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของคุณและเขาในเดือนนี้นะคะ ก็คือ Magician ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ยังตัดไม่ขาดค่ะ เขาก็จะยังนึกถึงคุณ คุณก็จะยังนึกถึงเขา มันจะมีการส่องกันไปส่องกันมาอยู่ แต่พลังงานตัวนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า คนคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นคนที่คุณอธิษฐานมา หรือว่าเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจออะค่ะนะควีนมองว่าถ้าในเดือนนี้คุณให้เขาเท่ากับที่เขาให้คุณเนี่ย มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ toxic และคุณจะไม่นอย แต่ถ้าคุณให้เขามากเกินไป คุณจะนอยเอง คุณจะเครียดเอง และคุณจะไม่ได้ดึง power ของตัวเองกลับคืนมา ดังนั้นเนี่ยจงให้เขาเท่ากับที่เขาให้คุณ แล้วมันจะทำให้เขาเห็นความสำคัญของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะควีนมองว่าในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ก็จะมีการพูดคุยกัน หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันมีการส่องกัน แต่ในแง่ที่ว่าอุ้ยเราจะเป็นแฟนกันเลยในเดือนนี้เนี่ยเหมือนจะยังนะ อาจจะต้องดูไปก่อน แต่ว่าภายใต้การดูไปก่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ลองอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ หรือว่าลองมูเตลูดูน่าจะช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะนะ ก็มองว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณสนใจเขาน้อยลง แล้วคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เขาอะอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ และไม่แน่นะ เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณ หรือว่าอาจจะชวนคุยกับคุณ หรืออยู่ๆก็แบบ randomly ส่งรูปภาพสวยๆ หรือรูปภาพกิจวัตรประจำวันของคุณของเขามาให้คุณ อารมณ์ประมาณนี้มันจะเป็น feeling นี้เลยนะคะ มันจะยังไม่ใช่อะไรที่มันหวือหวา มันจะดูแบบไปเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้อง control ความสัมพันธ์นี้ คุณอย่าให้เขามา control ความสัมพันธ์ คุณนี่แหละต้องเป็นฝ่าย take your power back กลับคืนมาให้ได้นะ แล้วคุณรู้ว่าในตอนนี้คุณเริ่มทำมันและคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ายังไปต่อยังไปต่อได้ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันโดยสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเห็นใจคุณแล้วก็อาคนนี้ไปแหละ แต่ว่าเธอก็ต้องไปเรียนรู้อะไรบางอย่างก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ มองว่าไม่น่าจะนกดูแล้วตราบใดที่คุณยังทำตัวเลิศๆสวยๆเชิดๆไว้ มันจะไม่นก แต่ถ้าคุณวิ่งตามเขาอะมันจะเริ่มจะนกแหละแบบนั้นไม่โอเคเนาะดังนั้นต้องแบบสวยๆเชิดๆให้เขาวิ่งตามคุณนะคะ ก่อนจากกันค่ะเรามาดูไพ่โลกสวยของควีนดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาคุยได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วฝากกดติดตามนิยายนะ ฝากนิยายของควีนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะ เราก็จะมีตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนหน่อยนะคะ จุ๊บๆค่ะ This one นะคะก็คือ attraction นะคะ You attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ attraction คุณจะดึงดูดความรัก คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีความสุขกับปัจจุบัน คุณหยุดวิ่งตามเขา คุณกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่กับผองเพื่อนนะคะ อัพรูปดีๆ อะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นการรอคอยเขามากเกินไป คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นทันที ควีนพูดเรื่องนี้แล้ว และมันจะทำให้เขารู้สึกสนใจคุณมากยิ่งขึ้น รวมทั้งทำให้เขารู้สึก deepening นะคะ A relationship will finally deepen in the next few months. You have been waiting for this นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเดือนเนี้ยผ่านไปได้โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกนอย ไม่ได้รู้สึกเซ็ง ไม่ได้รู้สึกเครียดเนี่ย มันจะพัฒนาได้อย่างลึกซึ้ง คุณและเขาเนี่ยจะได้สานสัมพันธ์กันและเป็นฟงเป็นแฟนกันในอนาคต อาจจะ สองสาม เดือนข้างหน้าก็เป็นได้ ถ้าคุณรู้สึกชอบเขา และถ้าเขารู้สึกว่าฉันต้องพร้อมแล้วสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ายังคุยกันอยู่แล้วผ่านเดือนเมษายนนี้ไปได้ ยังไงก็ต้องได้เป็นแฟนแหละ คนนี้แหละไม่น่าจะเป็นคนไหนแหละนะ อันนี้พูดเลยจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าขอให้คุณรักตัวเองมากๆ แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองมากๆในเดือนนี้ พอแค่นั้นแหละคือสิ่งที่ควีนอยากให้คุณทำนะคะ ก่อนจากกันค่ะเรามาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นไอศกรีมเจลาโต้นะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ งดทานนะคะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นแซนด์วิชนะคะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะจ๊ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาประกันส่วนตัวอยากให้โค้ชประกันส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you still watching this. So let's watch this. I recommend you. And don't forget to subscribe me.
She's a Mona Lisa.
See you in the next clip video.
Everyone's lining up to see her.
Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.